ซิงเฉิน ปล่อยกระสวยอวกาศดวงดาว Star Dragon Form Switch Star Radiant กระสวยดาวฉีกมิติอวกาศเพื่อสร้างรอยแยกประตูมิติไปยังตำแหน่งเป้าหมาย มู่หลง รอฟังข่าวดีจากฉันได้เลย ได้โปรด พวกเรารอคอยการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของพี่ เสี่ยวเฟย ซิงเฉิน ตามฉันมา อาณาจักรมังกร ยอดเขาดราก้อนเฮด งั้นนี่ก็คืออาณาเขตมังกรที่แท้จริง กว้างใหญ่เกินจะวัดได้ มันเหมือนกับโลกอีกใบหนึ่งเลย
อยากจะพา
ณที่อาณาเขตมังกร ยอดเขาหัวมังกร ตอนนี้เราอยู่ที่ยอดเขาหัวมังกร ใกล้หุบเขาแห่งชีวิตที่แม่อยู่แล้ว งั้นเหรอ ที่นี่คือโลกของผู้มังกร งั้นก็ไม่ต้องตั้งแคมป์กลางทาง ลุยตรงไปให้จบในครั้งเดียวเลย ที่นี่มันแปลก เมื่อก่อนที่นี่เคยเต็มไปด้วยมังกรบินว่อน ทำไมตอนนี้ไม่เห็นมังกรสักตัวเลย ในดินแดนมังกร แม้แต่มังกรที่อ่อนแอที่สุดก็ยังมีเลเวลประมาณ 150 แล้วแต่ละพื้นที่ก็ยังอยู่ใต้การปกครองของราชามังกรที่ต่างกันอีกด้วย ฉันหายไปจากที่นี่นานเกินไปแล้ว ในความทรงจำของฉัน ที่นี่มีราชามังกรอยู่ 11 ตัว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ห้ามเข้าไปในเขตหวงห้ามของพวกมันเด็ดขาด อะไรนะ 11 เลยงั้นเหรอ ราชามังกรทั้ง 11 ตัว ที่มีเลเวลสูงกว่า 150 ถ้าฉันสามารถควบคุมพวกมันทั้งหมดได้ พระเจ้า ฉันไม่กล้าแม้แต่จินตนาการได้เลย พวกเรามาถึงแล้ว ประตูแห่งอาณาจักรมังกรและหุบเขาแห่งชีวิต หลังประตูนี้ก็คือแม่ ประตูหินนี่ช่างงดงามอะไรเช่นนี้ ประตูถูกปิดสนิท ฉันจะเข้าไปได้ยังไง ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉัน แก่นแท้ของฉันคือกุญแจสำคัญ ประตูจะเปิดออกเมื่อมันส่งเสียงเรียกฉัน ยังไงก็ตาม ต่อไปฉันจะไม่สามารถสื่อสารกับนายได้แล้ว แก่นพลังมังกรดวงดาวถูกใช้ไปแล้ว ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป นายต้องเอาตัวรอดเองแล้ว ในที่สุดฉันก็จะได้พบคุณแล้วสินะ ราชามังกรแห่งชีวิต นั่นมันอะไรนะ นี่มันเป็นไปได้ยังไง หุบเขาชีวิตแห่งแดนมังกร หุบเขาชีวิตดูพังหมดแล้ว ไม่มีร่องรอยของพลังชีวิตเหลืออยู่เลย แดนมังกร หุบเขาแห่งชีวิต นี่มัน ที่นี่มันใช่จริงๆงั้นเหรอ ฉากแบบนี้ไม่เห็นจะเกี่ยวกับพลังชีวิตตรงไหนเลย ทุกคนตามฉันมา ไปเข้าด้านในหุบเขาให้ลึกกว่านี้ก่อน ทุกคนระวัง โดนซุ่มโจมตีแล้ว เตรียมต่อสู้ มีเยอะแยะเต็มไปหมด น่ารำคาญชะมัด พวกอ่อนแอจงไปให้พ้น จบแล้วเหรอ อะไรเนี่ย เป็นไปได้ยังไง ยังไม่ตายอีกเหรอ ไม่สามารถประเมินได้ หรือว่า ความเสื่อมแปลกๆนี้จะมาจากเทพโบราณกัน หรือจริงๆแล้วพวกมันอาจไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเลยก็ได้ ผลการประเมินไม่ทราบ พวกมันฆ่าไม่ตาย ถ้าปล่อยยืดยื้อแบบนี้ไม่ได้แน่ หลบก่อน หยุดสู้แบบไร้สาระเถอะ ตอนนี้เข้าไปให้ลึกกว่านี้ก่อน แม้แต่อาณาเขตของราชามังกรแห่งชีวิตยังกลายเป็นสภาพแบบนี้ได้ หรือว่าราชามังกรแห่งชีวิตจะตายไปแล้ว จ้า เสี่ยวเฟยคืออะไรอะ พวกตัวที่โดนควบคุมกำลังรวมกลุ่มกัน แล้วก็ไล่ตามมาทันแล้ว ไปเร็วเข้า สลัดพวกมันออกไป ชิ พวกมันเร็วขึ้นอีกแล้ว ถ้างั้นก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ออร่าปราบมังกรเปลี่ยนเป็นดาบมืด เข้าสู่สถานะล่องหน เข้าโหมดล่องหนหรือออกจากล่องหนได้ตลอด ต่อให้โดนเห็นหรือโดนโจมตีล่องหนก็ไม่หลุด แบบนี้น่าจะสลัดพวกสิ่งปริศนาพวกนั้นออกไปได้สักที บ้าเอ้ย อะไรนะ พวกมันเร่งเร็วขึ้น3 เท่า พวกมันยังตามทันอีกเหรอเนี่ย พวกมันฆ่าไม่ตาย ไม่มีทางหนีพวกมันได้เลยงั้นเหรอ เปลวไฟนี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เหลือเชื่อบ้า แข็งแกร่งยิ่งกว่าเซียวเย่เสียอีก เหลือเชื่อ พวกนั้นที่ตามมาสลายไปหมดแล้ว การล่องหนแบบเงาถูกปิดใช้งานแล้ว มันกำจัดพลังชั่วร้ายนั่นได้จริงๆ
ความชั่วร้ายฆ่าให้ตายไม่ได้ สามารถระงับได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น
เสียงนี่มัน
มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งกล้าก้าวเข้าสู่ดินแดนแห่งมังกรและพร้อมด้วยมังกรน้อยสองตัว พวกเจ้าเป็นใคร
มังกรเพลิงยักษ์ข้อมูลไม่ทราบมังกรรูดวิน ฉันคือผู้ฝึกมังกรฉันมีภารกิจสำคัญสองอย่างต้องนำไปมอบให้ราชามังกรแห่งชีวิต หนึ่งในนั้นเกี่ยวข้องกับชีวิตของมังกรที่อาศัยอยู่นอกอาณาเขตนี้
ความรู้สึกนี้มันคุ้นมากนี่มันพลังต้นกำเนิดของมังกรจากหุบเขาแห่งชีวิตจริงๆงั้นเจ้าก็คือคนฝึกมังกรสินะ ฉันไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าจะมีอาชีพที่น่ารังเกียจแบบนี้อยู่ในโลกภายนอก
ที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฉันจะไปหาราชามังกรแห่งชีวิตได้ที่ไหน
ใจเย็นก่อนหนุ่มน้อยที่นี่ไม่ปลอดภัยรังชั่วร้ายอาจโจมตีมาได้ทุกเมื่อ ตามฉันมาก่อน
ให้ตามไปงั้นเหรอ ได้ ไม่มีทางเลือกอื่นอยู่แล้ว ที่นี่คือ
อาณาจักรลับเล็กๆที่สร้างขึ้นโดยแม่ ถ้ำดรีมสเคปหุบเขาแห่งชีวิตได้ถูกทำลายจนหมดสิ้นและไม่สามารถอยู่อาศัยได้อีกต่อไป ที่นี่คือที่หลบภัยสุดท้ายของเรา
ที่นี่เต็มไปด้วยซากมังกรเกิดอะไรขึ้นกับอาณาจักรมังกรกันแน่
หยุดอยู่ตรงนั้น เจ้ากล้าดียังไงถึงนำผู้ฝึกมังกรมาต่อหน้าพระแม่ บ้าไปแล้วจริงๆ
มังกรยักษ์บรอนมังกรรูดวิน
มีคนบอกเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้งั้นเหรอ ใครกล้าทำแบบนี้ก็คือการทรยศต่อแม่
มังกรเมคามังกรรูดวิน
ข้าคนนอก ปกป้องแม่จนถึงที่สุด
มังกรสองหัว
ข้าไม่ได้ทรยศเธอ ผู้ฝึกมังกรผู้นี้ได้รับมอบหมายจากมังกรภายนอกอาณาเขตให้ตามหาแม่ของมันเขาได้รับความไว้วางใจเขาคือพันธมิตรของเรา มังกรจากต่างแดน มีพี่น้องที่ยังจำพวกเราได้อยู่งั้นเหรอ
นี่คือมังกรดวงดาวที่ใกล้จะหมดอายุขัยแล้ว ข้อความนั้นกล่าวว่า ราชาแห่งมังกรแห่งชีวิตย่อมมีวิธีที่จะมอบการเกิดใหม่ให้แก่สิ่งมีชีวิตนั้นได้อย่างแน่นอน
เกิดใหม่เหรอ
นั่นต้องอาศัยเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิต จึงจะสำเร็จได้ ฉันจำลูกๆของฉันทุกคนได้ รวมถึงแก่นแท้ที่อยู่ในมือของผู้ฝึกมังกรผู้นี้ด้วย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เขาคือพวกเดียวกับพวกเรา
ราชามังกรชีวิต รากเหง้าของทุกสรรพสิ่ง ระดับไม่ทราบ ชื่อภารกิจการเกิดใหม่ของมังกรยักษ์แห่งดวงดาว อัปเดตความคืบหน้าได้แก่นพลังมังกรดวงดาว1/1แล้วนำส่งให้ราชินีมังกรชีวิต รากเหง้าของทุกสรรพสิ่ง0/1ได้รับเมล็ดพันธุ์ชีวิต
ในที่สุดก็เจอแกแล้ว ราชามังกรแห่งชีวิต พลังของแกจะต้องเป็นของฉัน <laughs> ฉันเคยบอกเธอไปแล้ว ฉันจะไม่ยอมให้เธอมาขวางทางฉันแน่นอน หลบไป ไม่งั้นฉันจะกลืนกินนายไปด้วย เธอต้องการยกเลิกสัญญาของเรางั้นเหรอ อย่าลืมสิ ตามสัญญาที่ทำไว้ ถ้าฉันตาย เธอก็ตายด้วย ชีวิตของราชามังกรนั้นสำคัญยิ่งต่อเผ่าพันธุ์มังกรทั้งหมด ฉันจะไม่ยอมให้เธอทำร้ายใครเด็ดขาด ถ้าเธอต้องการทำลายล้างซึ่งกันและกันแล้วก็มาเลย โธ่ ทำลายความสนุกของฉันซะหมดเลย เด็กน้อย นายฉลาดขึ้นอีกแล้วนะ ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณการสั่งสอนที่ยอดเยี่ยมของเธอล่ะนะ ก็ได้ ฉันยอมตกลงว่าจะไม่แตะต้องเขา แต่เฉพาะในช่วงเวลาของสัญญาเท่านั้น เมื่อนายใช้สิทธิ์อัญเชิญที่เหลืออีก2 ครั้งหมดแล้ว นายจะไม่สามารถควบคุมฉันได้อีกต่อไป เมื่อถึงเวลานั้น ฉันจะมีพลังมากพอที่จะหยุดเธออีกครั้งอย่างแน่นอน
โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างนี่ครับสำหรับมังงะเรื่องนี้ใครที่รับชมเรื่องนี้อยู่ใครที่ติดตามเรื่องนี้ใครที่ชอบเรื่องนี้มากๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้พากย์มังงะเรื่องนี้แล้วก็แปลมังงะเรื่องนี้ต่อๆไปนั่นเองเป็นยังไงกันบ้างนี่ครับสำหรับมังงะเรื่องนี้ในที่สุดเราก็ดำเนินเนื้อเรื่องมาถึงตอนที่200กันแล้วนะครับมาไกลมากตบมือครับเอาละใครที่รอรวมตอนมังงะเรื่องนี้เดี๋ยวผมวันหลังเดี๋ยวผมทำให้นะก็จะตอนที่1ถึงตอนที่
201 เลยนั่นเองนะครับผมทำเองเดี๋ยวผมจะทำแล้วก็ลงให้เลยนั่นเองนะครับสำหรับงานเรื่องนี้ใครที่รอรวมตอนนั่นเองนะครับก็ไปแกบ้างสำหรับตอนที่200กับ201นั่นเองนะครับตอนนี้เหมือนว่าพระเอกเราก็ได้เข้ามาในดินแดนของมังกรแล้วนะครับก็เจอมังกรหลายเผ่าพันธุ์เลยแต่ว่า ก็จะเหมือนว่าดินแดนนี้เหมือนจะล่มสลายไปแล้วนะครับเหลือแค่เผ่ามังกรเล็กๆน้อยๆที่เหลืออยู่นั่นเองนะครับแล้วก็พระแม่ ของมังกรทั้งปวงก็ยังอยู่นะ แต่ว่ามันจะมีคนคนหนึ่งนะเหมือนจะเจนะเจที่เราชอบนะเหมือนเจเราจะอยากกิน <laughs> เจทำไมทำแบบนี้ ถ้าเจอยากกินมังกรต้องผ่านศพผมไปให้ได้ก่อน <laughs> ไม่งั้นก็กินผมก็ได้นะเอ้ยไม่ใช่แล้ว <laughs> เอาละก็ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าพระเอกเราจะสามารถ ฟื้นคืนชีพมังกรดวงดาวได้หรือเปล่านั่นเองนะครับเอาละสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันมาแล้วเจอกันในคลิปหน้านะผมว่าจะเป็นมังงะเรื่องอะไรสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ